8 9 10เมื่อยแล้ว อ่ะเปลี่ยนข้างมาข้างเนี้ยเนี่ย มาจับข้างนี้บ้าง นี่ได้มั้งนี่ ยกขา ข้างเนี้ยยกยากหน่อยเอาแค่ข้างๆมา10 1 2 3 4 5 6เหนื่อยละ 7 8 9 10โอเค อันนี้
เดี๋ยวก่อน
ยืดเส้นนะถูกต้องเก่งนี่ว่า ยืดเส้นยืดช้าๆแล้วค้างไว้
ยืดยืดอย่างเงี้ยรู้สึกสบายจริงๆนะดี
ใช่ยืดแล้วค้างไว้ดิ ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้แล้วค่อยปล่อย ตึงให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
อืม อืม
นั่นนะเก่งเว้ย
ไปตรงโน้นดีกว่า
แม่ศรีสุขกู
กูยืดแล้วกูรู้สึกขาดีกูถึงจะทำ
ยืดแล้วขาดีก็ยืดไปข้างนู้นต้องยืดด้วย
ยืด
อ่ะเดินเดินขึ้นนู่นอีก ไม่ถามเลยเว้ย
อืม เดี๋ยวจะ เอ้เมื่อกี้ยืดข้างไหนเลยวะ
เมื่อกี้ยืดข้างนู้นต้องมายืดข้างนี้ เมื่อกี้ยืดไปแล้วข้างนั้น ระวังลากไง
ข้างไหนวะ
ได้ยกขาขึ้นมาเลย
เนี่ย ผิด
ไม่ใช่ยืดนี่ต้องมาเดินมาหน่อยเดินมาอีกหน่อย เอาละนี่ยกขาขึ้นมา
ข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างขวา
เฮ้ยผิดตรงทันแล้ว
ยกข้างนี้แหละ ไม่ใช่ข้างนี้บอกให้ยกข้างขวา
เอ็งบอกยกข้างซ้ายอะไรวะ
ข้างขวาเอาอีกแล้วเดี๋ยวดูในคลิปวิดีโอยืดไป
เออ เอาดูเลย
ยืดไป ไม่ได้ยกให้ยืดตัวก้มหน้าไป
อืมใช่ลืมไป ลืม เนี่ยอย่าง
ไม่ใช่ยกขาแล้วกดตัวลงมาเมื่อกี้ ไม่ยืดแบบนี้
เอ้ยอย่างนี้ก็ดีแล้ว
ค้างไว้ นี่ดูเนี่ยใส่หมวกแม่งแฟชั่นหมวกฟีล่าแม่กูนะ
อ่ะเมื่อกี้อาจดูสิว่าซ้ายขวา
เนี่ยเวลาเมื่อกี้ยืดขาอย่างนี้นะยกขาแล้วก็ก้มตัวแม่งหน้ามันจะตึงเปี้ย
เออรู้ละเออ
แล้วก้มตัวไป ค้างไว้ ตึงไหม
ตึง
ก็นี่แหละที่เมื่อกี้ทำข้างซ้ายไปแล้วนี่ข้างขวา
เออเจ็บ
ใช่ป่ะ
ใช่เจ็บจังเลยทางนี้
แต่ นั่นน่ะตึงเปี้ยเลย งานยืดเข้าไป วันนี้เราแม่ศรีสุขมาออกกำลังกายที่บึงน้ำหนองบอนนะฮะ ในบริเวณบึงน้ำนะฮะอยู่ข้างนอก ฝนตกก็ปล่อยๆแต่แม่ศรีสุข บอก สู้ๆนะฮะมาสูดอากาศด้วย
เดือนกว่าแล้วไม่ได้มา
เดือนกว่าไม่ได้มาละ แกว่งตูดเนี่ยซ้ายขวา เอาหลังพิงก็ได้หลังพิง เอาหลังพิงแล้วยกมือขึ้น หรือจะแกว่งตูดตรงนั้นก็ได้
เดี๋ยวค่อยแต่งก็ได้ ว่า โอ้ย
นั่นอันหนึ่ง ไม่ต้องการเร็วต้องการช้าๆยกค้างๆ กี่ทีละสองละสามละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 10 18 19 20เอี้ยวตัวมือแตะฮะเอามือซ้ายแตะอีกมือหนึ่ง หน้ามือวะแตะให้โดนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 6 7 8มือให้แตะโต๊ะด้วย
เอาทำไมไม่ได้ปิดละเฮ้ย
คนละคัน9ไอ้ไม่ยอมเอี้ยวตัวไปฝั่งนู้นเลยนะ10อยู่กับที่ไม่ได้นะพอ มือแตะข้างนี้บ้าง1
โอ้โหแต่ยาก
2มือแตะโต๊ะด้วย3 4 5มือแตะโต๊ะ6 7 8 9 10มือหันหน้าไปจับโต๊ะแล้วใส่ตูดให้ดูหนึ่งรอบ ซ้ายซ้ายซ้าย เอาสะโพกซ้ายไปแตะโต๊ะหน่อยเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง บิดเยอะๆอย่างนั้นแหละถูก นั่นใช้ได้ ถอยหลังมาหน่อยดิ ถอยหลังอีกหน่อย แล้วสายตูด นั่นอย่างนั้นสะบัดไปสะบัดมา เก่งเก่ง เอาท้องแตะโต๊ะหน่อยท้องหนึ่งนะ ท้องแตะโต๊ะ2 3 4 5เอาติดแตะโต๊ะเลย6ใช้ได้7 8 9 10ชู2นิ้วให้ดูหน่อยได้จะจบคลิปแล้ว จะถ่ายรูปด้วยนะ <laughs>